เนื่องด้วยพฤติกรรม เนื่องด้วยอาหารหรืออะไรหลาย ๆ อย่างของสมัยเนี่ยนะครับ ปกติเราไปเดินห้างแล้วเป็นไงฮะโอ้ของกินมันแบบยั่วยวนมากเลยเมื่อสิบปีที่แล้วผมทำงานอยู่โรงพยาบาลชุมชนนะตอนนั้นโอ้โหหุ่นผอมเพรียวมากเลยครับ แล้วผมก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพนะครับ อยู่กรุงเทพได้ปีเดียวครับ ขึ้นมาสิบโลครับนะฮะเพราะว่าติดบุฟเฟ่ซูชิครับ
ค่ะ
มันอดใจไม่ไหวนะครับ ทีเนี้ยเนื่องจากสิ่งล่อหน้าล่อตามันเยอะ แล้วก็พฤติกรรมของของคนในเมืองอ่ะ คือเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอ่ะ อยู่แต่ในรถ อยู่แต่ที่ทำงาน
ค่ะ
อยู่แต่ในห้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่ทำให้อ้วนเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ ทางด้านการแพทย์เนี่ยเขาจัดว่าอ้วนเนี่ยเป็นโรคแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ภาวะอ้วนอย่างเดียวแล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าพอเราอ้วนเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ ความดันโลหิตสูงนะครับไขมันสูง
ค่ะ
ไขมันพอกตับนะครับ หลังๆอาจจะมีแบบปวดข้อปวดเข่าปวดหลังโรคตามมาอีกเยอะเลย
ตามมาเป็นเซตเลย
ถูกต้องครับ และมากไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเราเป็นพวกเบาหวานความดันโรคหัวใจก็ตามมาอีกนะครับ เสี่ยงต่อพวกหัวใจขาดเลือด เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ เส้นเลือดสมองตีบแตกตัน โอ้โห เยอะหมดเลยเนี่ยฮะเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงป่วยเยอะขึ้นนะฮะ หลายคนคงผ่านการลดน้ำหนักกันมาหลายรอบแล้วนะฮะ ผมผมเข้าใจเพราะส่วนส่วนตัวผมผมก็ลดน้ำหนักมาหลายรอบจริงๆนะครับ หัวใจก็คือการควบคุมอาหาร ง่ายๆเลยนะฮะ ผมแนะนำอย่างเดียวคือปรับเรื่องการกินนะฮะ ไม่แนะนำให้อดอาหารควบคุมอาหารเป็นหลักถูกไหมฮะ แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยเร็วขึ้น ส่วนอาหารเสริมนะครับก็เป็นตัวช่วยเหมือนกันออกกำลังกายนี่แหละฮะทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยเร็วขึ้นเหมือนกัน มันทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น พออายุเยอะขึ้นอย่างผมเนี่ยออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ไม่ค่อยลงอ่ะ เพราะว่าเหมือนระบบเผาผลาญไม่ไม่ค่อยดี
ระบบหวานช้า
แต่ว่าถ้าตัวช่วยทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นเนี่ยแปลว่าเราจะเอาไขมันส่วนเกินที่เราสะสมอยู่เนี่ยออกมาใช้ได้ดีขึ้นด้วยครับ
ควบคุมอาหารแล้วก็ดูแลสุขภาพควบคู่กับการทานตัวนี้นะคะจะเห็นผลแบบชัดเจนมากเลยค่ะ
อาหารเสริมของโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยข้อได้เปรียบก็คือเราจะให้ลูกค้าเนี่ยบริโภคในสิ่งที่ มีคุณภาพ แล้วก็ถ้าทานไม่ได้เราก็จะแจ้งเลยครับว่าทานไม่ได้นะครับ เช่นถ้าผู้ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรัง หรือว่าตั้งครรภ์อยู่ไฮโปไทรอยด์อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ทานไม่ได้ เราก็จะแจ้งลูกค้าเลยครับว่าไม่สามารถทานได้
นึกค่อนข้างมั่นใจกว่า สามสิบสี่ ปีที่โรงพยาบาลยันฮีเกิดขึ้นมาคือชื่อนี้การันตีอยู่แล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์จะต้องดีสูตรทุกตัวอาหารเสริมหรือว่าสกินแคร์เนี่ยคิดค้นโดยแพทย์เฉพาะทางเรามีขั้นตอนตั้งแต่ต้นทางที่เป็นแพทย์เป็นคนคิดเลยค่ะการตลาดและดูแล ด้วยแพทย์อีกทีนึงคือเป็นอาหารเสริมที่เราสามารถทานและปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางได้ตลอดเวลาอาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ยคือมันเยอะมากจริงๆค่ะนอกจากความจริงใจที่ทางโรงพยาบาลยันฮีมีให้นะคะก็ยังให้ความเชื่อใจคือคุณสามารถทานอาหารเสริมได้อย่างสนิทใจเลยว่าแบบปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบเป็นธรรมชาติค่อยเป็นค่อยไป
การที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีคือ mindset ของตัวเราเองฮะ ถ้าเราอยากจะสุขภาพแข็งแรงเราต้องปรับที่ตัวเราเองก่อน แต่พวกอาหารเสริมเป็นตัวช่วยฮะ ตัวช่วยที่จะทำให้สุขภาพที่เราหวังไว้เนี่ยมันถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น